มีคนขอมาว่าอยาก ให้แต่งเรื่องชายรักชาย ขอมาจัดให้นะใครชอบอย่าลืม กดติดตามไว้นะมารับชมไปพร้อมกันเลย อะไรอีกวะเนี่ยตื่นมาก็มา สุ่มคู่ชีวิตเลยหรอเนี่ย แต่เรายังไม่อยากมีแฟนนี้ งั้นไม่สุ่มดีกว่า อ้าวไอระบบกูบอกว่าไม่สุ่มนี้ แถมยังจะโดนเกย์อีกหรอเนี่ย ระบบมั่วแน่ชัวร์
ระบบไม่มั่วหรอกก็มึงได้คู่ชีวิต เป็นเกย์นี้เตรียมตัวให้ดีๆนะไปละ
อ้าวไอระบบนี่นึกจะมา ก็มาจะไปก็ไปหรอ จะโดนเกย์ได้ไงกลุ่มก็ไม่มี
มีนาย
จะมาชวนเราเข้ากลุ่มแน่ๆเลย ว่าไงมีอะไรครับ
สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
ว่าและตามละครสั้นเลย ทำไมผมต้องเข้ากลุ่มคุณด้วย
ก็เท่าในลอเทมา คนหล่อแบบไหนมาอยู่กลุ่มพวกเราคุณจะดี
เออไม่เถียงอันนี้ที่ผมหล่อเท่ แต่ผมไม่อยากเข้ากลุ่มอยากอยู่คนเดียว
เข้ากลุ่มเราเถอะนะพี่สุดหล่อ
เออก็ได้ช่วงนี้ปิดเทอม เหงาหากลุ่มเล่นคุยด้วย คงจะดีอยู่เหมือนกัน
นั้นเราพาไปแนะนำตัวนะ
นี่ไอ้ต้นกล้าหายไปไหนนานจังวะ
ได้ยินว่ามันจะไป หาคนเข้ากลุ่มเพิ่ม
มานั้นละ
นี่ทุกคนกูได้คนมาเข้ากลุ่มเพิ่มละ
เอาเข้าหลายๆคนสนุกดี
สวัสดีทุกคน
หล่อมาก มึงไปได้มาจากไหนวะ
เออนาเรามาแนะนำตัวกันก่อนเถอะ
นั้นเริ่มจากมึงก่อนนะ
เด็กผมชื่อต้นกล้าอายุสิบแปดปีโสด
ผมชื่อนโมอายุสิบแปดปีโสด
ฉันชื่อมีนาอายุสิบแปดปีมีแฟนแล้ว
ฉันชื่อ ไลลา อายุ สิบแปด ปี เป็นแฟนมีนา
ผมชื่อเจมส์จิ อายุ สิบแปด ปีโสด
โซสะดวกจีบได้เปล่า
ใจเย็นไอ้นโมเขาคนเข้ามาเดียวเขากลัว
กูแค่ล้อเล่นเองนะ
โสดจีบได้จีบติดก็ สิทธิ์ของนาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราไปเล่นเกมกันเถอะ
สามสิบ นาทีผ่านไป
สนุกมากวันนี้ พวกเราไปนอนก่อนนะ
โอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
เราว่าเราก็จะไปนอนละ
เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรหรอ
คือรับนะฮ่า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 
โอยนึกว่าอะไรไปละ
เห็นไหมนะโมเขาน่าจะกลัวนายละ
ไม่หรอกมั้งกูว่าเขาน่าจะชอบไลกว่า
อะไรวะเนี่ยเข้ากลุ่มวันแรกก็ โดนจีบแล้วหรอเนี่ย แต่ก็น่ารักดีนะตลกแต่ดูจริงใจ นอนดีกว่าเราดึกแล้ว ใครโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหล
นี่เราเองนะโม
มีอะไรหรออย่าบอกนะโทรมาจีบ
ถ้าบอกว่าใช่นายจะทำไงหรอ
ก็ไม่ทำไมว่าแต่มีอะไรดึกแล้วไม่นอนหรอ
นอนแต่พอหลับตาที่ไรก็เห็นหน้านายทุกที่
เล่นแบบนี้เลยหรอมุก นายเก่ามากเลย
พอจะทำให้นายหวั่นไหวไม่นะฮ่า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 
ก็ได้อยู่นะ
เราขอข้างซ้ายได้ไหมจ๊ะได้มีคนคุยก่อนนอน
ได้ได้เราก็นอนไม่หลับ
ขอถามหน่อยสินายชอบคนแบบไหน
แบบไหนก็ได้ขอแค่เข้าใจกันก็พอใจ นายละ
เราชอบคนแบบไหนชอบจริงๆ
นายก็จีบเก่งนะเนี่ย ไม่ใช่เป็นพ่อหนุ่มนักจีบไปแล้วหรอ
จีบเฉพาะคนที่ถูกใจเท่านั้น แบบง่ายๆ
พอพอฉันเขินไม่ไหวและนอนก่อนฝันดี
ครับฝันดีครับ ว่าที่แฟนในอนาคต
วันต่อมา
มอร์นิ่งทุกคน
มอร์นิ่งครับว่าแต่นะโมกับเจมส์ที่ยังไม่ตื่นก่อ
นั่นน่ะสิหายไปไหน นาสองคนนี้
ให้มาพร้อมพร้อมกันด้วย
นี่พวกเรา ตกข่าวอะไรหรือเปล่า
ก็แค่บังเอิญเข้าพร้อมกัน ใช่ไหมนะโม
เทราบังเอิญเข้าพร้อมกัน
คอนิกว่าโทรคุยกันทั้งคืนซะอีก
นี้พวกเราวันนี้ไปดูหนังกันไหม
เอาดีเราก็อยากเจอหน้าทุกคน
ว่าแต่เราจะดูหนังอะไรล่ะ
หนังผีดีไหม
นายไม่กลัวหรอ
ไม่ถ้ามีนายอยู่ข้างๆ
ไว้พวกนายกำลังจีบกันเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว ฮ่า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 
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
โอเคเจอกันนะครับ
เจมส์จีเดียวผมไปรับนะ
โอเค ตัดภาพมาที่ห้าง
นี่ไอ้นะโมกับเจมส์จิทำไมนานมาจัง
นั่นน่ะสิ สงสัยจะจูจีกันแน่เลย
มาแล้วทุกคน
ไว้จับมือกันด้วย
ปล่อยได้แล้วนะ โมไอเขา
ครับผม
ไปเราไปดูหนังกัน
โรงหนัง
คนอื่นมีคู่หมดกันแต่เราไม่มีอนาจัน
เดี๋ยวก็มีเนื้อคู่นายยังไม่มา
วายน่ากลัวจัง
ไหนบอกไม่กลัวนี่เล่น หลับตาทั้งเรื่อง
ก็ไม่คิดว่าจะน่ากลัว ขนาดนี้
ที่รัฐเขากลัว
ไม่ต้องกลัวนะมีเขาอยู่ข้างๆ
นี่กูมาดูหนังหรือคนรักกันวะเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลย
ใช่สนุกมากแต่มีคนหนึ่งที่ อยากดูแต่หลับตาทั้งเรื่อง
นี้นายว่าฉันหรอ
จะใครอีกละแต่ก็ดีนะเบลา นายกลัวนายจะกอดฉัน
ไว้มีกอดกันด้วยน่ารักจัง
นี่กูต้องรีบหาแฟนละฮ่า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 
ฉันว่าพวกเรากลับกันดีกว่า
ก็ดีนะงั้นแยกย้ายกันนะ
ไว้เจอกันนะ
โอเคครับ
ไปเราก็กลับกันเดี๋ยวไปส่ง
ครับไปเดียวมันจะคำเอา ถึงบ้านและขอบคุณนัก
นี่นายอยู่บ้านคนเดียวหรอ
ใช่ใช่พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด มีอะไรหรอครับ
เปล่าไม่มีอะไรขอเข้าไปได้ไหม
ได้ดิ่งเหงาพอดีจะได้มีเพื่อนคุยบ้าง
ว้าวข้างในบ้านสวยจัง ไม่คิดเลยนายจะอยู่คนเดียว บ้านออฟจะใหญ่โต
ก็ฉันชอบอยู่คนเดียวนี้ จะทำอะไรก็ได้
แล้วตอนนี้เลยยัง อยากอยู่คนเดียวไหม
ตั้งแต่มีนายเข้ามาฉันก็ไม่อยาก อยู่คนเดียวอีกเลย
นายพูดจริงหรอ
จริงสิอยู่กับนายฉันสบายใจ มีความสุขอบอุ่นดี
นั้นเรามาเป็นแฟนกันเถอะ
เป็นครับ นี้นายจะทำอะไรเนี่ย
ก็ทำแบบแฟนเขาทำกันไง
ตรงนี้เลยหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้และสนุกดี
ก็ได้ วันต่อมา
นี่ทุกคนคือมีอะไรจะบอก
อะไรหรอว่ามาเลย
คือกูกับเจมส์เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
ว่าไวจังเลยแต่ก็ยินดีด้วยนะ
ใช่ใช่ยินดีด้วยแต่ง วันไหนบอกนะ
ไวๆนี้และอย่าลืมมานะทุกคน
ไม่ลืมหรอกขอให้มีลูกเต็ม บายไม่ล้างเต็มมือนะ
สองคนก็พอแล้วมั้งฮ่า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 
นี้แหละที่เขาว่าถ้าเราเป็นเนื้อคู่กัน เจอกันแค่วันสองวันก็รักกันแล้ว
ใช่เลย จบแล้วนะ ใครชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ต่อไปเรื่องอะไรเม้นบอกด้วย ขอบคุณที่รับชมจนจบ